บรรยากาศต้อนรับลมหนาวครับทุกคน หนาวมากเลยครับช่วงนี้ นี่คือทางไปบ้านผมนะครับ เมื่อกี้ผมออกไปซื้อของมาครับผม ผมก็เลยเอากล้องมาถ่าย หนาว ลมหนาว นี่ครับผม นี่คือชื่อหมู่บ้าน หมู่บ้านของผมนะครับ ต้อนรับลม ต้อนรับลมหนาวครับผม ตอนนี้คืออากาศคือหนาวมาก เย็นหนาวแบบ โอ้โห ใส่เสื้อกันหนาวก็ สองสามชั้นนะครับ มือ มือผมแข็งหมดแล้วครับทุกคน มือแข็งมาก นะครับผม จะถึงบ้านของผมแล้วนะครับ อันนี้คือบ้านย่าครับ นี่ บ้านผมอยู่นี่ สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์ มิกนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาต้อนรับลมหนาวครับผม ผมผมอยู่บน ดอยลูกเล็กครับผม มี สุนัขขึ้นมาด้วยครับผม เป็น น้องหมาบ้านผมเอง สภาพผมเพิ่งตื่น <laughs> เดี๋ยวครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายรอบๆ <laughs> ผมโดนหมา ทุกคน เดี๋ยวผม ผมโดนลุมครับ ดูครับทุกคน ดูนู่นดู <laughs> นี่ครับผมมาอีกแล้ว โดนลุมอีกแล้วโอ้ย ทุกคนดู อื้อหือ ผมโดนหมาลุมครับผม คือนั่งไม่ได้เลยครับผม กระโจมใส่ ไป เอ๊บนี่ อืมตอนเช้าๆอย่างนี้ครับผม อืม มีเสียงสุนัขเห่าด้วยครับทุกคน อยู่บ้านหลังนู้นครับสุนัขเห่าบ้านหลังนู้น อือหือหนาว ลมก็แบบโชยมาแบบเย็นมากครับทุกคน นะครับผมดู มาได้ปะ นี่เห็นไหม กระโดดอย่างนี้ทุกตัวนะครับถ้าเรียก เสื้อผมเปื้อนหมดละ นี่เห็นไหม โอ้โหเปื้อนหมดละ ครับผม ไม่แดดครับผมเย็น เย็นมากๆนี่คือตัวพ่อมันครับผมทุกคน นี่สีดำ นี่คือแม่มัน แล้วก็ที่เหลือก็ลูกๆครับผม โอเคครับทุกคนวันนี้ก็มาพาทุกคนต้อนรับลมหนาวนะครับผม คือบรรยากาศก็เย็นมากครับผม เย็นสบาย เย็นสบายเลย โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็พาทุกคนมาต้อนรับลมหนาวครับผมเดี๋ยวผมก็จะขอตัวไปมุดผ้าห่มนะครับ <laughs> ตอนนี้เป็นบรรยากาศแบบหนาวมากๆครับผมเดี๋ยว ผมจะไปมุดผ้าห่มนะครับทุกคน <laughs> ผมอยู่บนดอยลูกเล็กครับผม โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ